สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์ Enigma บุหงาหมื่นภมร อี พี ที่สี่ ในตอนก่อนจบกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix ย้อนหลัง และรับชมสดๆได้ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด Enigma บุหงาหมื่นภมร อี พี ที่สี่เรื่องราวย้อนไปสมัยที่อาจินยังเด็กๆ เขากำลังนั่งคุยกับพ่อที่เป็นนักวิจัย ซึ่งอาจินอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยของพ่อ แต่พ่อก็บอกว่าถ้ารู้แล้วต้องเก็บไว้เป็นความลับ อาจินจึงถามไปว่าทำไมต้องมีความลับด้วย พ่อจะบอกว่ามีความลับน่ะจะทำให้คนเรามันมีเสน่ห์ หลังจากนั้นพ่อก็เป่าเศษกระดาษใส่หน้าของอาจินเหมือนกับมีเวทมนต์ แล้วทั้งสองก็พากันนั่งขำ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบัน ซึ่งหลังจากหม่อมเรได้ตัดสินใจให้เพลงพินกลับเข้ามาประกวดอีกครั้ง เขาก็ได้จัดฉากให้เพลงพินนั้นชนะในการประกวดครั้งที่แล้ว ด้วยการให้เธอได้เจอกับกล้วยไม้สีทองในน้ำ และทำให้เธอได้คะแนนแล้วก็ชนะไป ส่วนไมเดย์ที่เป็นคนที่พ่ายแพ้ในรอบนี้ ก็โมโหเป็นอย่างมาก แล้วก็เข้ามาต่อว่าจิว ซึ่งจิวก็บอกไปว่าเธอนั้นเสียใจกับไมเดย์ด้วย แต่ไมเดย์ก็บอกไปว่าจิวน่ะชอแหล ถ้าเกิดว่าจิวไม่ปลอมตัวเป็นเธอ จิวก็ไม่ชนะหรอก แต่จิวก็บอกไปว่าใครเป็นคนโกง กฎมันก็ไม่ได้บอกนี่ว่าห้ามโกง เธอโกงงั้นเหรอ แล้วก็ต่อว่าว่าไมเดย์น่ะเอาแต่ใช้ลูกน้อง ทำอะไรก็ไม่เป็น จนสมองของไมเดย์น่ะฝ่อไปหมดแล้ว ซึ่งไมเดย์ก็กำลังจะเข้าไปเล่นงานจิว แต่พวกทีมงานก็เตือนว่าในนี้มีกล้องด้วย ขณะที่ไมเดย์กำลังจะไป จิวยังคงพูดยั่วยุไมเดย์ว่าไมเดย์น่ะกระจอก จึงทำให้ไมเดย์ไปหยิบเตารีดมา แล้วก็เข้ามาทำร้ายจิว จนได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า และจู่ๆเธอก็ถูกดึงเข้าไปในภวังค์ด้วยฝีมือของแม่หมอโกสุม แม่หมอไม่ต้องการให้ไมเดย์มาทำร้ายจิว เพราะเธอคือคนเดียวที่สามารถลงแข่งรอบสุดท้ายนี้ได้ เธอจึงจัดการกับไมเดย์และช่วยจิวเอาไว้ เรื่องราวย้อนไปในอดีตของอาเจนอีกครั้ง เขากำลังเล่าเรื่องนี้ให้กับเพลงพินได้ฟังว่าพ่อของเขาเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแม่หมอโกสุม พ่อของเขาเคยเป็นนักวิจัย และมีความลับบางอย่างที่ไม่ได้บอกคนในทีม แต่เขากำลังจะเล่าให้กับอาจินได้ฟัง โดยที่ให้อาจินสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร หลังจากนั้นเขาก็เป่าเศษกระดาษใส่หน้าของอาจิน ก่อนที่เขาจะหยิบถุงอะไรบางอย่างมาให้อาจินได้ดู แต่ก็มีคนเดินเข้ามาก่อน จึงทำให้พ่อต้องเก็บเอาไว้ไม่บอกใคร ทุกคนนั่นคือนักวิจัยที่ทำร่วมกับพ่อ อาจินได้เล่าไปว่าพ่อของเขาแม้จะเป็นนักวิจัยเล็กๆแต่ทุกคนก็ดูมีความสุขเหมือนครอบครัวเดียวกันโดยเฉพาะอาโกสุมซึ่งนั่นก็คือแม่หมอโกสุมก่อนที่เธอจะกลายมาเป็นสภาพแบบนี้นั่นเองพวกเขาทุกคนได้ทำการวิจัยงานอาร์ตที่ได้มาจากทั่วประเทศหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับชุดบุหงาหมื่นภมรแล้วก็ได้ทำการวิจัยกันทุกคนนั้นตั้งใจกันทำงานเป็นอย่างมากโดยเฉพาะโกสุมจนเมื่อเธอหมกมุ่นกับมันมากๆก็ทำให้เธอเริ่มเครียดและมีอาการแปลกๆในวันหนึ่งที่อาจินเผลอหลับไปในห้องวิจัยและตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นว่าคนในนี้ตายไปหมดแล้วด้วยฝีมือของโกสุมแล้วก็มีการเขียนบนบอร์ดเหมือนอีนิกมาเหมือนตอนนี้ชุดบุหงาหมื่นภมรมันครอบงำตัวเธอด้วยคุณไสยมนต์ดำขณะนั้นเองเธอก็เข้ามาทำร้ายอาจินแต่พ่อก็เข้ามาช่วยเอาไว้จนทำให้เขาถูกโกทำร้ายจนเสียชีวิตไปหลังจากนั้นโกสุมก็ได้พุ่งเข้ามาทำร้ายอาจินต่อมาเธอก็เผาแลบนั่นแล้วขโมยข้อมูลทั้งหมดไปเพลงพินจึงถามอาจินไปว่าแล้วอาจินรอดมาได้ยังไงอาจินจึงเล่าต่อว่าในตอนนั้นเขาถูกทำร้ายและนอนอยู่ในห้องแลบก่อนที่เพลิงมันจะมาถึงพ่อของเขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาและเปิดวิทยุหาคลื่นอะไรบางอย่างก่อนที่จะหยิบเอาถุงนั่นที่เป็นความลับของพ่อมาวางไว้ตรงท้องของอาจินที่ถูกทำร้ายนั่นคือเหล็กไหลที่พ่อทำการวิจัยจนมันสำเร็จและอาจินก็ฟื้นคืนชีพกลับคืนมา เพลงพินจึงถามไปว่าแล้วเหล็กไหลนั่นมันไปไหนแล้วอาจินจึงบอกไปว่าเขาได้เผาไปพร้อมกับร่างของพ่อแล้วต่อมาไม่นานเขาก็ได้ยินข่าวชื่อเสียงของแม่หมอโกสุมซึ่งนั่นก็คืออาโกสุมของเขาและต่อมาก็มีข่าวขององค์กรอินิกมาซึ่งมันต้องเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนหลังจากนั้นเพลงพินก็บอกว่าคัดและเธอก็ปรบมือทำให้ทั้งสองคนมาอยู่ตรงนอกระเบียงนั่นหมายถึงว่าทั้งคู่กำลังเข้าไปคุยกันในจิตอาจินได้บอกกับเพลงพินไปว่าเรามาจบเรื่องนี้ไปด้วยกันก่อนที่เขาจะท่องคาถาและเอามือไปจับที่หน้าผากของเพลงพินต่อมาไมเดย์ก็ได้ถูกเรียกตัวมาสัมภาษณ์เพื่อให้กำลังใจคนอื่นเธอจึงบอกไปว่าเธอเป็นกำลังใจกับทุกคนโดยเฉพาะจิวเพื่อนรักของเธอในตอนนี้แม่หมอโกสุมได้ช่วยให้จิวใบหน้ากลับมาปกติแล้วไม่มีรอยแผลที่ถูกไมเดย์ทำร้ายเอาไว้ส่วนไมเดย์ก็กำลังถูกแม่หมอนั้นเล่นงานเลือดค่อยๆไหลลงมาตรงคางของเธอโดยตอนนั้นแม่หมอโกสุมเธอได้ทำพิธีกรรมจัดการกับหุ่นของไมเดย์และหุ่นของเธอใบหน้าก็ค่อยๆบี้แบนไป นั่นหมายถึงว่าไมเดย์ไม่รอดอย่างแน่นอน ต่อมาก็ถึงการประกวดรอบสุดท้าย ระหว่างเพลงพินกับจิวหม่อมเรได้ชมทั้งสองคนว่าทั้งคู่นั้นเก่งมากๆและเหมาะสมกับชุดบุหงาหมื่นภมรมากๆทั้งคู่ก็เริ่มดื่มน้ำที่ตั้งเอาไว้ก่อนจะเข้าสู่พิธีการคัดเลือกและจู่ๆเพลงพินก็ถูกดึงเข้าไปในภวังค์แล้วก็มีมือสีดำที่เป็นดวงวิญญาณของแม่หมอโกสุมเข้ามาจับตัวแล้วก็ปิดปากเธอเอาไว้แม่หมอกำลังจะจัดการกับเพลงพินให้เธอนั้นพ่ายแพ้ไปในรอบนี้ขณะที่เธอกำลังจะเข้าไปทำร้ายเพลงพินจู่ๆตัวของเพลงพินก็กลับกลายเป็นร่างของอาจินนี่คือวิชาการสลับจิตทำให้เพลงพินกลับออกไปรำได้อาจินได้พันผ้ายันไว้ที่มือแล้วก็จับไปที่มือวิญญาณพวกนั้นจนทำให้เขานั้นหลุดออกมาได้และเข้าไปทำร้ายแม่หมอด้วยมีดจนทำให้ร่างของเธอนั้นล้มไปแต่แม่หมอก็ไม่ได้เป็นอะไรเพราะเธอทำพิธีตัวตายตัวแทนด้วยการให้ลูกศิษย์ทั้งสี่เชื่อมจิตกับเธอไว้จนมีคนอื่นต้องตายแทนหลังจากนั้นเธอก็วาร์ปราวกับเดอะแฟตวิ่งไปวิ่งมาแต่อาจินก็ใช้วิชาของเขาเอาโซ่มาล็อกตัวเธอเอาไว้แล้วก็เข้าไปทำร้ายเธออีกครั้งจนทำให้ตัวตายตัวแทนของเธอตายไปอีกคนแม่หมอพยายามปลุกปั่นอาจินว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่ทำให้พ่ออาจินต้องตายแต่ที่พ่ออาจินต้องตายน่ะเป็นเพราะว่าอาจินต่างหากและจู่ๆแม่หมอก็กลายร่างเป็นพ่อของอาจินทำให้อาจินนั้นยั้งมือและถูกทำร้ายไปซะเองขณะที่เขาหันกลับไปเล่นงานแม่หมอเธอก็กลายร่างเป็นพ่อของเขาอีกครั้งทำให้อาจินนั้นรู้สึกผิดแม่หมอพยายามปลุกปั่นในเรื่องที่อาจินทำให้พ่อต้องตายถ้าอาจินไม่อยู่ในวันนั้นเขากับพ่อก็รอดไปแล้วและจู่ๆอาจินในวัยเด็กก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็เข้ามาทำร้ายอาจินแม่หมอยังคงพูดปลุกปั่นไม่ยอมหยุดและบอกว่าคนต่อไปที่จะตายก็คือเพลงพินนั่นเองในตอนนี้เพลงพินลำต่อไปไม่ได้เพราะถูกดวงวิญญาณของแม่หมอมาจับตัวของเธอไว้และจู่ๆวิญญาณของแม่หมอก็หายไปแล้วก็มาปรากฏตัวตรงหน้าของอาจินในรูปแบบพ่อของอาจินและทำให้อาจินถูกเล่นงานเมื่ออาจินเจ็บปวดเพลงพินก็เจ็บปวดเช่นเดียวกันจนเขานั้นไม่สามารถลุกขึ้นมาได้แม่หมอจึงบอกไปว่าจะฆ่าให้ตายตอนนี้มันก็ง่ายเกินไปรอดูฉากจบของการแข่งขันในรอบนี้ดีกว่าและเธอก็ให้อาจินได้ดูว่าตอนนี้จิลได้ขึ้นไปที่ด้านบนเป็นฉากที่เธอต้องสังเวยชีวิตเพื่อกษัตริย์องค์นี้แล้วจิลร้องห่มร้องไห้ที่ไม่ว่าเธอจะหาชุดที่สวยงามแค่ไหนมาได้มันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยเพราะว่าท่านได้จากไปแล้วเธอขอร้องให้ท่านนั้นกลับคืนมาอีกครั้งเพื่อมาปกป้องและดูแลทุกคนบนโลกใบนี้ก่อนที่เธอจะทำท่าเหมือนหยิบมีดขึ้นมาเหมือนเป็นการเสียสละมอบชีวิตของเธอให้กับกษัตริย์ก่อนที่ฉากจะกลายเป็นสีแดงให้ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี่คือเลือดและเธอก็ร่ายรำต่อไป แม่หมอโกสุมได้ใช้วิชาของเธอทำร้ายเพลงพิณอีกครั้งเพราะหวังจะจัดการเพื่อถอนรากถอนโคน เธอได้ให้อาจินเห็นพ่อของเขากำลังเข้ามาทำร้ายอาจินบังคับให้อาจินมองเพลงพิณที่กำลังจะตายไปด้วยแต่เพลงพิณก็พยักหน้าให้กับอาจินทำให้เขาจับมีดในมือของพ่อและใช้มันจัดการกับร่างพ่อที่เป็นภาพลวงตานี่จนมันหายไป ส่วนเพลงพิณก็หลุดจากการควบคุมของแม่หมอเธอจึงลุกขึ้นมาร่ายรำอีกครั้งแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาตรงเข้าไปทำร้ายกษัตริย์ทันทีเธอแสดงต่างจากจิวที่บอกว่าไม่ต้องฟื้นขึ้นมาหรอกอยู่ไปก็มีแต่กดขี่ผู้คนซึ่งก็ทำให้หม่อมเรนั้นถึงกับอึ้งไปเลยเพราะว่ามันแปลกและแตกต่างมากๆก่อนที่เธอจะทำเหมือนกับจิวแต่ไม่ใช่การสังเวยชีวิตเพื่อกษัตริย์แต่เพื่อหัวใจของเธอเองเพราะหัวใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดหลังจากนั้นเธอก็ร่ายรำพร้อมกับฉากสีแดงเหมือนกับจิวแม่หมอจึงถามเพลงพินไปว่าจะชนะด้วยวิธีบ้าๆแบบนี้อย่างนั้นเหรออาจินจึงหยิบมีดมาแล้วก็บอกว่าชนะได้ดิและเขาก็จัดการกับแม่หมอแต่เธอก็ยังไม่ตายเพราะยังมีตัวตายตัวแทนอยู่เธอพยายามบำเพ็ญคาถาต่อไปหลังจากนั้นหม่อมเรก็ให้เปิดภาพเปลวเทียนจนทำให้เห็นว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ของเพลงพินเท่านั้นเพลงพินได้ถูกเลือกให้กลายเป็นผู้ชนะและได้สวมชุดบุหงาหมื่นภมรแล้วซึ่งก็ทำให้แม่หมอนั้นกรีดร้องด้วยความเสียใจ อาจินจึงจัดการแทงไปครั้งสุดท้ายและเธอไม่มีตัวตายตัวแทนจึงทำให้ตัวของเธอตายไปจริงๆเมื่ออาจินกลับไปที่ห้องเขาก็ไปแช่น้ำว่านเพื่อเอาของที่โดนจากแม่หมอออกเพลงพินจึงเข้ามาหาอาจินในห้องและถามไปว่าต่อจากนี้เราจะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหมเพราะเธอก็ได้เป็นนางเอกแล้วส่วนอาจินก็จะได้เข้าใกล้ชุดบุหงาหมื่นภมรอาจินจึงบอกไปว่าเขาไม่รู้เหมือนกันอาจจะได้เจอหรือไม่ได้เจอก็ได้เพลงพินจึงเข้ามาจูบอาจินอาจินไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็แซวเธอไปว่าทำตัวให้สมกับเป็นนางเอกหน่อยและทั้งสองคนก็พูดจาหยอกล้อกันเรื่องราวตัดไปที่แม่หมอพวกลูกศิษย์ของแม่หมอต่างพากันเสียใจที่แม่หมอเสียชีวิตไปขณะนั้นก็มีลูกศิษย์คนหนึ่งเขาได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ทำงานเมื่อเขาเดินไปดูก็พบว่าที่คอมพิวเตอร์นั่นเหมือนมีใครสื่อสารมาเป็นลักษณะรูปร่างคล้ายๆกับสัญลักษณ์ Enigma ส่วนจิวตอนนี้เธอก็เหมือนคนสติแตกเพราะใบหน้าของเธอที่แม่หมอช่วยเอาไว้ก็กลับกลายมาเป็นใบหน้าที่มีรอยแผลเหมือนเดิมและเธอพังข้าวของจนได้เจอกับกระดาษแผ่นหนึ่งคล้ายๆกับคาถาหรือสารจาก Enigma นั่นเองตัดมาที่เพลงพิณที่เธอมาเตรียมตัวจะไปแถลงข่าวเรื่องการเป็นนางเอกเธอจึงตัดสินใจทิ้งบุหรี่ที่เธอนั้นสูบและจู่ๆจิวก็มาโผล่ที่ด้านหลังแล้วก็มาจับตัวเธอไป และเรื่องราว Enigma บุหงาหมื่นภมร อี พี ที่สี่ ก็ได้จบลง ซึ่งใน อี พี นี้เข้มข้นมากๆนะครับ เรื่องเหมือนแม่หมอเนี่ยจะตายไปแล้ว แต่ว่าถ้าได้ดูในตัวอย่าง เธอยังคงมีชีวิตอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง Enigma เนี่ยอาจจะเป็นองค์กรหรือเป็นอะไรบางอย่างที่ควบคุมแม่หมออีกที หรือมันจะมาจากชุดบุหงาหมื่นภมรนี้ก็ได้ หรือว่าอาจินเนี่ยอาจจะต้องทำลายชุดนี้ เพื่อสยบมนต์ดำทุกอย่าง อันนี้ต้องมารอลุ้นกันนะครับ เหลืออีกตอนนึงเป็นตอนอวสานแล้ว ไม่รู้จะจบอย่างไร และจะส่งท้ายไปยังซีซั่นหน้าไหม อันนี้ต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่อยากไปฟังซีซั่นแรก หรือว่าอยากฟังตอนก่อนหน้านี้ที่ผมเคยจะบอกเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้นะครับ เผื่อยังไม่เคยฟังกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ